หลายคนนะคะจ้องจอคอมทั้งวันค่ะ จนมีอาการปวดตาปวดหัวปวดขมับปวดคอบ่าไหล่แบบนี้เรียกว่าออฟฟิศซินโดรมค่ะแชร์คลิปนี้ไปนะคะ ให้เพื่อนแล้วก็คนรอบข้างมาเช็คสายตาดูนะคะ การจ้องหน้าจอนานๆค่ะ จะทำให้เราเนี่ยกระพริบตาน้อยลงค่ะ ก็จะเกิดภาวะตาแห้งได้นะคะ แล้วการเพ่งนานๆเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้เราเมื่อยตาปวดตา แล้วก็มีภาวะตาล้ามองอะไรไม่คมชัดค่ะ ถัดมาค่ะ การปรับแสงที่หน้าจอระยะห่างของคอมพิวเตอร์กับโต๊ะเรา แล้วก็บุคลิกท่าทางในการนั่งค่ะ ทุกอย่างเนี่ยค่ะก็จะเป็นองค์ประกอบที่จะทำให้เราเกิดภาวะออฟฟิศซินโดรมได้เหมือนกัน เรามีวิธีการแก้ไขง่ายๆค่ะ เรียกว่ากฎ 20 20 20 ค่ะ ทุก 20 นาทีเนี่ยค่ะ จะต้องพักสายตา 20 วินาที โดยการมองไกลออกไปข้างนอกค่ะ 20 ฟุต เพื่อให้เราลดเพ่ง ภาวะสายตาตาลาก็จะดีขึ้นค่ะ ทางนี้ค่ะ อายุ 40 ปีขึ้นไป เรามีอายุที่มากขึ้น เลนส์เราก็จะเสื่อมไม่มากขึ้นค่ะ ภาวะเพ่งเราก็จะเพ่งได้น้อยลง เลนส์ที่มาตอบโจทย์กลุ่มคนที่มีอาการภาวะดังต่อไปนี้ก็คือ Office Lens ค่ะ จะเป็นโครงสร้างที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถมองระยะคอมพิวเตอร์ได้สบายตาขึ้น ลดอาการตาล้า ลดอาการปวดตาค่ะ ยังสามารถมองใกล้ได้ดีมากขึ้นได้ด้วยเหมือนกันค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยก็ยังจะอยากให้มาตรวจที่คลินิกนะคะ เพื่อเช็คดูว่าคุณเนี่ยเหมาะสมกับเลนส์ประเภทไหน แล้วก็มีค่าสายตาที่ถูกต้องเป็นอย่างไรค่ะ หากใครสนใจนะคะ สามารถเข้ามาตรวจได้ที่คลินิกแว่นตาแพทย์หญิงฐานิตาได้เลยนะคะ